สวัสดีค่ะทุกคนใหม่นะคะ จากเพจบัญชีภาษีออนไลน์ by อังวรานะคะ วันนี้นะใหม่อ่ะ จะมาคุยในเรื่องของภาษีขายใครต้องจ่าย คือเรื่องนี้นะ คือเหมือนแบบได้ยินมาหลายครั้งมาก คือบางคนนะอาจจะเคยได้ยินมาว่าภาษีขายเนี่ยต้องเป็นผู้ซื้อค่ะเป็นคนจ่ายไอ้ 7% น่ะ VAT 7% เนี่ย ทีเนี้ย เอาง่ายๆก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วนะตัวภาษีขายเนี่ยหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะที่เขาเรียกกันอะ จริงๆอะตามกฎหมายแล้วว่าจริงๆภาษีตัวนี้คือภาษีทางอ้อมนะคะคนที่จะต้องจ่ายอะคือผู้ขายไม่บอกก่อนนะว่าผู้ขายนี่แหละเป็นคนที่จะต้องจ่ายแต่ด้วยความที่มันเป็นภาษีทางอ้อมมาทุกคนมันสามารถที่จะผลักภาระไปให้ผู้ซื้อจ่ายได้นะส่วนใหญ่ต้องถามว่าเฮ้ยเราลองสวมวิญญาณผู้ประกอบการสิว่าแบบจริงๆแล้วว่าสมมุติเราจะขายสินค้าราคา100บาทนะแล้วทีเนี้ย เราอะ ต้องจ่ายต้องยื่นภาษีตัวแวตขายอีก7บาทเนี่ยเราจะจ่ายเองหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะใหม่บอกเลยว่า 99.9% น่ะคือผลักภาระให้ผู้ซื้อเป็นคนจ่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในราคาขายนะคะเขาก็จะบวก 7% นี้ไปเรียบร้อยแล้วถ้าใครแบบนึกไม่ออกนึกถึงตอนที่เราไปซื้อของที่เซเว่นทุกคนตอนเราไปซื้อของที่เซเว่นนะป้ายราคาที่เขาติดเอาไว้อะคือมันจะเป็น100บวก7บาทคือ107บาทเรียบร้อยแล้ว ซึ่งใหม่ต้องบอกว่านี่นะจริงๆอะถ้าคนที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มอะเราไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยอะแล้วตัวเองอะ ตั้งราคาขายด้วย100บาทโดยที่ไม่ได้รวมยอด7บาทนั้นไปอะถามว่า7บาทนั้นตัวเองต้องเป็นคนจ่ายด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าหลายคนนะเพิ่งจะเริ่มที่เข้ามาขายออนไลน์ทำการค้าและรายได้ถึง1.8 ล้านจดแวตไปเรียบร้อยแล้วแต่ลืมทำการทบทวนราคาขาย เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะคือจริงๆสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่รู้อะว่าเฮ้ย เราควรจะขายที่ราคาเท่าไหร่แล้วเราถึงจะคุ้มอะ เสียงดังอะทุกคนได้ยินไหมคือ ก็คือถ้าเราตั้งราคาขายนะเราควรที่จะคำนึงถึงตัวภาษีขายที่เราต้องรับผิดชอบตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมบวก 7% ไปด้วยนะคะเพราะว่า ถามว่าถ้าเราไม่ได้เก็บลูกค้า ตัวเนี้ยเราเป็นคนขายเราต้องจ่ายเองนะ7บาทแล้ว7บาทของทุกๆยอดขายทุกคนคิดดูว่าเราจะต้องรับไปเท่าไหร่นะคะโอเควันนี้หมายว่าเรื่องเนี้ยมีประโยชน์มากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคำนึงถึงภาษีขายด้วยภาษีขายอ่ะผู้ขายต้องจ่ายนะแต่เราผลักภาระให้ผู้ซื้อเป็นคนจ่ายได้จำไว้ด้วยนะคะอันนี้คือมีประโยชน์มากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ